เอาครับนำท่านเข้าสู่สนามฟุตบอลชิวๆครับเดชาคลับครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล SummerCupTour ครั้งที่ 4 คู่ชิงชนะเลิศในรุ่นหน่วยงานในรุ่น 30 บวกครับเป็นการพบกันระหว่างทีมก๋วยจั๊บเจ๊ฟาง6/9พบตัดจัดทีพลัด ครับ ยกยาวมาที่เกริกชัยคืนมาที่สุรศักดิ์คืนมาที่รัตพงษ์รัตนวันจ่าตั้มออกมาฝั่งขวามาที่เกริกชัยข้ามูลคืนมารัตพงษ์ใหม่รัตพงษ์รัตนวันจ่าตั้มออกมาฝั่งขวาที่สุรศักดิ์ สุรศักดิ์มองแล้วสุรศักดิ์ยกมาที่ณัฐพงษ์คีรีมังกร ณัฐพงษ์คีรีมังกรบอกโยกเข้าขวาไม่ผ่านนะครับบอลที่สามารถจินดาศรี ได้ไหมสามารถยิงให้เพื่อนหน่อยสัด โอ้ยมาอย่างโอ้ย มาจริงครับมัวแต่ฟ้องครับไม่ได้อะไรเลยครับ นิวัฒน์ ปัที่นันพงศ์เคาะมาลูกนี้เข้ามือพอชิตอาแล้วผู้ตัดสินบอกว่าฟาวก่อนในจังหวะถูกต้องเลยครับนี่ครับดับสนั่นครับมูลวิ่งมาสับขวาลูกนี้แล้วก็โอ้โหสตันไปดีต้องเอาไปเปลี่ยนแล้วครับใส่ผิดสี ดูครับ สุภาพบุรุษฟุตบอลทั้งสองทีมผมบอกเลยใส่ขวาแล้วแปรลูกโอ้ ไม่ได้ครับเกิดไทย 15,000 บาทรวมกัน ใส่ขวามาลูกนี้แล้วก็ไม่ได้ครับโอ้ครับ แต่ว่าที่หนึ่งได้ถ้วยใหญ่กว่าดูซิว่าสองทีมจะเล่นแบบไหน ยกมาที่สันโซเชียล ดูครับพอเป็นบอลคู่ชิงสองทีมนี้มันเกรงทั้งคู่ครับเกรงทั้งคู่ บวกลูกนี้ยังไม่ได้ก็ด้วยเสียยอดก็ไม่อยากมาอีก เสียยอดสู้มาดูคู่นี้ดูเสียยอดอกหักครับรอบรอง อ้าวแล้วสันขวาลูกนี้โอ้โหก็ถ้าอัดซีนมาถ่ายทอดสดครูไทยชิงทุกรุ่นครับ บอลมาจังหวะนี้บุษสินอ้าวนี่ครับถึงบอลก่อนครับจังหวะแรกครับเอกสิทธิ์สาดิจิตอลนี่ สามารถยกมาหลอกแล้วก็เพชรพัชซ้ายไม่ได้ครับเช็คเสาดีมากครับเอาละโว้ยสายลี นิวัฒน์ดีครับสุภาพบุรุษลูกหนังหนึ่งคนนิวัฒน์บอกว่าในเกมล้วนๆสันขวาลูกนี้โอ้โห ที่ตอเต้โดนโอ้โห ขวาครับ มันเกรงกันทั้งคู่ครับบอลตั้งที่สุรศักดิ์ของทางด้านก๋วยจั๊บเจ๊ฟางยัดขวาลูกนี้เหมือนคู่เมื่อสักครู่นี้เลยครับ ดูครับพลิกมาลูกนี้ฟ้าครับเหลี่ยมบอล แพรวมกจก ดูครับจักรี โยกมาโตเต้ยิงลูกนี้ไม่ได้ยิงแบบนี้กินทางนั้นจะจัดยากครับ ดูครับยกมาได้บอลแล้วก็ปงลูกนี้ยังไง ฟ้ามุงเสาประตูหูจังหวะบวกครับดูก่อนครับดูก่อนดูก่อนผ่อนแล้วลูกแบบนี้มันแฟร์ทั้งคู่นะครับ ขาติดคอ เอาหน่อยนี่ครับมีการสะบัดมือถูกต้องครับ เอาหน่อยเก่งสู้เว้ยแต่เวลาพี่หน่อยน้องเอ้ย นอนทุกนัดครับตัวนี้ ก็อยู่บ้านเมียไม่ค่อยนอนด้วยครับนอนที่สนาม เอาครับเริ่มเกมสู้กันไหม ยังไง เอาครับ ประชาสัมพันธ์ถึงที่เกิดใช้ลูกไกลๆมาลูกโอ้โหย้อนด้วย ผู้ที่ชัยอาบน้ำแล้วด้วยยาวแน่วันนี้ ดูครับยกยาวมา จะพลิกได้ไหมซัดขวาลูกนี้ไม่ตรงดูครับมันกดดันนะครับมันกดดันมากครับ จบเลยครับทีมนำปิดเกมอยู่เลยครับ ดูครับจังหวะนี้ยกยาวด้านบนเกริกชัยเข้ามูล เกริกชัยเคาะมาที่ตอเต้ยกมาอาแล้วครับพลิกได้ไหมบอลแรกดีนะว่าโอ้โหบอลไม่ถึงครับ ไม่ถึงเจ้าวิสิต พลิกแล้วสามารถใส่เลยลูกเก่งสามารถกีฬาสี ดูครับเผลอแป๊บเดียวหมดเวลาแข่งขันในครึ่งแรกครับ0-0อยู่ครับเหมือนคู่เมื่อสักครู่นี้เลย เป้ครับสักการง <laughs> กัปตันทีมด้วย นี่ครับผู้เล่นชาวต่างชาติบอกแซมมี่บอกว่า ประเทศฝรั่งเศสประเทศผมยังไม่มีบอล7 คนมี30 บวกเลยครับมันจะมียังไงเขามีลีกเอิงแล้ว ป้าบอกแซมมี่ เอ๊ะก็พูดเนาะ ดูครับบอลออกขวามา อาจารย์พัดยกยาวมาด้านบน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ ฝ่ายจัดแล้วก็คณะกรรมการติดตามอยู่นะครับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมครับมีถ้วยให้ ใส่ขวาโอ้โห ไม่พูดถึงนี่ไม่ใช่ลาวันเดียวนะแกลาออกแล้วนะครับ <laughs> บอลโค้งมาด้านบนติดนิวัฒน์ เอาละครับตอนนี้ทางลมไปทางด้าน ก๋วยจั๊บเจ๊ฟางโมหน้ำเก้าได้เปรียบบ้างครับอยู่ทิศเหนือลม ยันมาฝั่งขวา ณัฐพงศ์กินตัวได้ที่ซ้ายลูกนี้ไม่ผ่านโอ้โหผู้เล่นหนึ่งคนครับมวยก็ชนะ บอลก็เข้าชิงแถมมีหัวใจสีชมพูด้วยช่วงนี้สีเหลืองหรือสีชมพูครับพานุพันธ์ บอกลูกนี้โอ้โห ขึ้นบอลตั้งอยู่ที่เจ้าแพรวครับ17ยิงลูกขวาลูกนี้โอ้โห เคาะมาด้านขวาที่พานุพงศ์มาที่สายสไนเปอร์นักครินช้าแล้วแต่ว่ายังได้อยู่ที่สายดิจิตอลดูครับดูครับเอกสิทธิ์สายดิจิตอลจึกแล้วจึกจึกจึกออกมาขวาสวยเลยนักครินสายสไนเปอร์จึกแล้วก็ไม่ได้ครับโอ้โห สามารถยกมาลูกนี้ไม่ผ่านเจ้าแพรว บอลตะกี้นักคลินอุ้ยบอลมันจนผู้บรรยายเอาไม่ ยัดขวามาไม่ได้เอาละครับ ณัฐพงษ์จิ้มมาลูกนี้อาละครับเจ้าแพรวตัดได้เจ้าแพรวมีพื้นที่เจ้าแพรวมาฝั่งซ้ายศักดิ์นรงค์ยกมาด้านบนไม่ผ่านทางด้านอาจารย์เอ็ม อาจารย์เอ็มมาแล้วครับพัดเพชรสุริยาทักทายแฟนบอลทางบ้านด้วยครับจับทีมต่างจังหวัดด้วยนะ ทักทายแฟนบอลที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์และศรีสะเกษด้วย มาดูคู่ชิงคู่นี้ครับ อยากรู้เหลือเกินว่าใครจะได้แชมป์ในรุ่น30บวกครับมีทุกคนทักมาบอกพี่ ไลค์ให้ดูหน่อย คุณภาพครับแก้วไม่เท่าอาซีนะครับแต่ว่ารอดูครับมันพอดูได้สุรินทร์ซิอลินสุรินทร์เอฟซีคืนมาที่จักรีพลิกลูกนี้ฟาวล์นี่ บอลลูกนี้ใส่ขวาไม่ได้แล้วก็ยกมาอุ้ย ดังบล็อก ยัดขวามาแล้วก็ปัดเรียบร้อยไปโอ้ยไม่ได้สักนรงค์ใส่ขวาไม่ผ่านอาจารย์เอ็ม ดูครับ มาอีกแล้วสุรศักดิ์ง้างขวาลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ยาวแล้ว มาด้านบน สามารถนี่ครับเก็บบอลดีแล้วธีรวิทย์มาแล้วโอ้โห นี่อาวุธลับของทีมครับมาแล้วครับธีรวิทย์เราออกเรางงเลยครับออกเราจริง ดูครับสามารถพลิกลูก นี่ครับสามารถเรียกฟาวได้พานุพงศ์ยกมาด้านบนไม่ได้ติดสักกระรง ได้เลยไว้ตัวนี้ ครับบอลออกขวามามีโอกาสใส่แล้วโอ้โหติดพอชิดแล้วพอชิดมอง ออกซ้ายมา อาจารย์เอ็มสายแหวกได้ไหมอาจารย์เอ็มแกงยกมาสวยด้วยแล้วครับธีรวิทย์เก็บบอลได้ธีรวิทย์จะพลิกได้ไหมออกมาสวยสามารถ ล็อกซ้ายสามารถไปแล้ว โอ้โห ครับโอ้ยมาแล้วครับนักเรียนซ้ายสไนเปอร์ โอ้โหครับดอกนี้ครับ ต้องชมสามารถจินดาสีเลยครับ มาแล้วครับตอนนี้เกมเปิดแล้วสายสไนเปอร์ทำงานแล้วครับเป็นลูกยิงที่ยากที่สุดในชีวิต โอ้โห ผลเลยครับ แล้ววางแท็กติกได้ใช้ได้เลยครับธีรวิทย์แรงไม่ค่อยมีเอามาใช้ในช่วง กลางในครึ่งหลัง นะครับดึงแล้วสุรศักดิ์ ศักดิ์นรงค์ยังไงยัดมาที่ฝั่งขวาครับเกิดชัยโดนธีรวิทย์เคาะไว้แล้วเกิดชัยยังได้อยู่เกิดชัยยังมาตรงกลางอานะครับโลกแล้วฝั่งซ้ายจักรีอันตรายยกมาเกิดได้ไหมโอ้โห แฮนด์บอลครับลูกนี้ครับเอาเลยขอกันกินมากกว่านี้1 วิ 2 วิอย่าไปเอาเล่นกันมา ดูครับมาแล้วบอลที่เกิดชัยเกิดชัยดวลทางด้านสันโซเชียลเบียร์ไว้บอง ณัฐพงศ์คืนมาที่ศักดิ์นรงค์เสาใส่ขวาแล้วไม่ผ่านแล้วก็จักรี ณัฐพงศ์คีรีบันกรโอ้โหหายเลยครับวัดด้วยนะครับวันนี้ ดู VIP 30 บวกครับ แฟนคลับเยอะจริงออกมาจะแหวกดูครับแหวกแล้วครับอาจารย์เอ็มอาจารย์เอ็มแอกขวามาลูกนี้ฟาวล์ ผู้เสียบอกว่าอ้าวไม่ตรงจุดอยู่ดีครับตอนแรก ผู้สินไปที่จุดแล้วครับ ดูครับโอ้ดูคุยกันโอ้ไม่เคยคุยกันบอ วิ่งแล้วโยกสามารถโยกหนึ่งสามารถจึกจัก หมุน ยกมาด้านบนแล้วก็ไม่ได้ครับ บอลไปที่เกิดชัยเอา เกิดชัยมา เกิดชัยมาแล้วออกซ้ายไปที่จักรีจักรีต้องลงมาล้วงบอลแล้วครับจักรีจะผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม ฟาวครับเป็นจังหวะติดผ่าน ตรงนี้แฮนด์บอลครับแม่ดูครับจังหวะบอลมันไม่เข้าทางเข้าเหลี่ยมเลยครับกระโดกแล้ว น่าจะเป็น หนึ่งกักเล็ก อ๋อดูว่าเครื่องดื่มชูกำลัง สันซ้าย เดี๋ยว บอล บอลเดียวกันบอล สีสันกันไป เอาบอลแรกไม่ดีอีก แล้วยังไง โอ้โหดูครับปั๊มบอลสามารถไม่ได้อย่าไปอู้อย่าไปตีนะสามารถโดนเหลืองสองเป็นแดงนะสามารถนะ ดู โบเอ้ยเขากำลังเล่นดี ยกมาเอาแล้วก็เลี้ยว ไม่ได้ครับดูนี่ครับเอากำครับดูนี่ครับดูนี่ครับ โอ้โหแปรโลกโลกไม่ได้ครับเจ้านิวัฒน์ เอานี่ครับผู้ตัดสินเร่งแล้ว อย่าไปดึงเลยไอ้น้องเอ้ย ขอกันกินเยอะกว่านี้เรื่องเวลา ครับสามารถโดยเกิดชัยเกิดชัยขึ้นมาเอกสิทธิ์สายดิจิตอลสายดิจิตอลไปแล้วจึ๊ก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 ดิจิตอลไม่ทำงานวันนี้ สันโซเชียล ดึงไว้สันเข้ามาที่อาจารย์เอ็มอาจารย์เอ็มเข้ามาสวยแล้วโดนตัดได้โดนตัดได้ยัดมาแล้วลูกนี้จะพลิกได้ไหมบุญเสริมแล้วก็เอาไปลูกได้เปรียบครับยกมาด้านบนสวยด้วยบอกลูกนี้เรียบร้อย โอ้โห นี่ครับศักดิ์ศรีเลยครับ เอาเดี๋ยวคุณลุงออกมาก่อนคุณลุงอย่าเข้าไปครับ สันโซเชียล ดึงไว้สันเข้ามาที่อาจารย์เอ็ม อาจารย์เอ็มเข้ามาสวยแล้วโดนตัดได้โดนตัดได้ยัดมาแล้วลูกนี้จะพลิกได้ไหมบุญเสริมแล้วก็เอา
ลูกได้เปรียบครับ ยกมาแล้วบอลสวยด้วย
บอกลูกนี้เรียบร้อย ออกมาก่อนครับแฟนบอล นี่ครับลูกนี้ครับบุญเสริมกำลังจะโวยวายผู้ตัดสินเลยครับว่าเป่าแต่ผู้ตัดสินเช็คอาการแล้วว่าเล่นต่อได้ก็ต้องเล่นแล้วเป็นผลประโยชน์เลยครับ นี่แหละครับ โอ้โหถือว่าผู้ตัดสินทำเกมมากครับคู่นี้ผู้ตัดสินทำเกมจริงครับ โอ้โหบกเต็มข้อเจ้าแพรวเอาแล้วครับ ยังไงยกยาวมาดีวัดขอไว้ให้มาขวาตอเต้ช้าแล้วช้ายกยาวมาบนเอาเกิดชัยกระมูลเกิดชัยกระมูลสันขวาลูกนี้เรียบร้อยโอ้ โอ้มันมากเลยพี่น้องเอ้ย เอาครับ ยกยาวมาด้านบน ยังไง เกิดชัย หมดเวลายิงจุดโทษถ้าเสมอนะครับวงเล็บถ้าเสมอยิงจุดโทษ3คน ผู้เล่นในสนาม7คนห้ามออกและทำเวลาด้วย ดูครับจัดมาไม่ได้ ยกยาวไปด้านบน สามารถโอ้โหตอนนี้สามารถแล้วก็หมด อยู่ข้างในเลยครับเอาผู้สินเร่งเวลาเลยเร่งเวลาเลยเร็ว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  เจ้าที่ครับไม่ได้คนเดียวครับคนเดียวเจ้าที่คนเดียวแล้วก็ผู้เล่นยึด7ตัวในสนามเท่านั้นกินน้ำสัตว์
นิดเดียว นิดเดียว
โดนอ่ะ
สวยสวยสวย
โดนอ่ะ ตัว ไม่ชนะ
จบแล้วครับจุดโทษครับนี่ครับสมศักดิ์ศรีครับ เป็นทางด้านนี่ครับ ก๋วยจั๊บเจ๊ฟางหมดกับ9ครับวันนี้คว้าแชมป์ไปแล้วก็รองแชมป์ ว่ากันอีกทีครับเดี๋ยวครับมาครับลูกชายชนมาเลยฮะมาเลยครับลูกชายชนมา